สามพร้อมครับ
สวัสดีค่ะ JawMaAnn นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ซื้อ JawMaAnn ไปนะคะหลายคนก็ซื้อไปหลายกระปุกทีเดียว แต่ว่าหลายคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะกินกับอะไรดีนะคะบางคนก็รู้อยู่แล้วนะคะคลุกกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวจิ้มเลยนะคะจ้ำนะคะแต่วันนี้อยากเสนอเมนูอีกเมนูหนึ่งง่ายๆเลยนะคะใครๆก็ทำได้ใช่ไหมคะก็คือไข่เจียวแซ่บนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะง่ายๆอันดับแรกนะคะเราก็ ใส่ JawMaAnn ลงไปนะคะ ตามที่เรา ชอบแล้วกันนะคะอันนี้จะใส่ประมาณ1ช้อนกับอีกนิดนึงเพราะว่า กินเผ็ดกันไม่เยอะ นะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไป เรากลัวไม่อิ่มนะคะ3ฟองเลยค่ะ ไข่ฟองเล็กเหลือเกิน ค่ะ โอเค แล้วนะคะ ก็เพื่อความฟูนะคะมะนาวสักน้อยหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาก็ได้หรือใครชอบจืดก็ไม่ต้องใส่สัก นิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็มาตี ช่วงนี้นะคะก็ต้อง เปิดกระทะได้เลยนะคะ เสียบเปิดได้เลยใช่ไหมคะ
ลดความร้อนลง120ความร้อน120
120ประมาณนี้
ไม่ใส่น้ำมัน
เป็นเมนูที่ง่ายมากเลยนะคะ หรือบางคนก็สามารถที่จะเจียวไข่ธรรมดาแล้วก็กินกับแจ่วของเราได้เลยนะคะพร้อมกับผักสดนะคะหรือจะเป็นผักลวกผักต้มผักนึ่งได้หมดเลยค่ะ ผักก็กินได้ผักทุกประเภทนะคะ ริมทางก็ได้ค่ะ เช่นยอดกระถิน ดอกอะไรนะ สีม่วงๆอ่ะดอกอะไรนะคะ
อัญชัน
ดอกอัญชันกินสดๆนะคะสามารถกินสดๆกับน้ำพริกของเราได้เลยนะคะ
ตัดไปแล้ว
นี่ค่ะ พร้อมนะคะ โอ้หอมมากเลยนะคะ หอมมากเลยนะคะ ถ้าใช้เตาแก๊สจะดีกว่านะคะ เพราะว่ากระทะไฟฟ้ามันจะคุมไฟยากมากเลยนะ หัวไหม้คนนี้ว้าว น่ากินมากเลย
เสียดายไม่มีกลิ่น
เนื่องจากเรา ไม่มีตะหลิว โอ้โห กลิ่นรุนแรง ไข่เจียวเราไม่เป็นแผ่นเลยนะคะ ไม่เป็นไร เราเอารสชาติ รสยังไงคะเนี่ย ว้าวไม่แล้วไม่แล้ว โอเค ปิดเลยนะคะ ไหนนะคะจานใส่ไข่เจียว ให้ชิมเลยใช่ไหมคะ เรา
ข้าวสวยร้อน
ขั้นตอนชิมนะคะ ดูนะคะ
ๆรอสักครู่นะครับไปเอาจานอยู่นะ เข้ากล้องด้วยนะครับ
ข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลนะคะ ข้าวกล้องของ แม่คุณพ่อหอมมากค่ะ จริงๆชิมก่อนใช่ไหมคะ
แซ่บ
อร่อยมากเลยค่ะ สุดยอด อร่อยค่ะลองไปทำดูนะคะง่ายมากเลย นะคะ เดี๋ยว มื้อต่อไปนะคะจะเสนอเมนูใหม่ๆเกี่ยวกับ JawMaAnn เพิ่มเติมซึ่งมีเยอะมากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ